ไม่เสียดาย ใช้เงินเหมือนเศษกระดาษ ชีวิตหรูดีเจมะตูม นั่งเฟิร์สคลาสไปเช้าเย็นกลับ อู้ฟู่ขนาดนี้มีเอี่ยวธุรกิจเทาไหม มะตูมช่วงหนึ่งเจ้าตัวได้เล่าเหตุการณ์ในชีวิตว่า เคยใช้เงินวันละ สาม ล้าน เหตุผลเพราะรวยในตอนนั้น ตังเป็นหายนะของชีวิตเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณหลงถ้าใช้ไม่เป็น เข้าใจมาตลอดว่าพอมีตังแล้ว ทุกอย่างมันต้องหรูหราหมด มะตูมเคยนั่งกดโทรศัพท์อยู่ที่เมืองไทย อุ๊ย รองเท้าออกใหม่สวยจังเลย เมืองไทยน่าจะยังไม่เข้า ก็เลยกดจอง เฟิร์สคลาส บินไปฝรั่งเศสเพื่อไปซื้อรองเท้า ซื้อรองเท้าเสร็จกลับเลยไม่ถึงสามวัน สมมุติเข้าช็อปตั้งใจจะซื้อรองเท้าคู่หนึ่ง แต่พนักงานไปบริการคนข้างๆเยอะมาก เหมือนเขาซื้อเยอะ เหมือนเป็นคนจีนอะ คือเหมือนเอารองเท้ามาวางไว้แล้วเดินไปเลยไม่ถามว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม ก็เลยรู้สึกได้สิ ก็เลยเรียกเฮ้เฮ้ อยากลองไซส์ สี่สิบสี่ โอเคฉันเอาคู่นี้ แล้วก็เอาไซส์ สี่สิบสี่ บนชั้นทั้งหมด ซึ่งบางคู่มันต่างแค่โลโก้เอง เพื่อจะดึงพนักงานทุกคนมาให้อยู่ข้างๆ ไม่ให้อยู่กับคนนั้น มะตูมถึงบอกไงว่า พอวันหนึ่งมันรวยไว มันจะใช้เงินแบบไม่ได้เห็นคุณค่าของมัน ตูมไม่เคยเห็นคุณค่าตังมาครั้งหนึ่ง วันเกิดทุกปีไม่เคยต่ำกว่าครึ่งล้าน ไม่ใช่วันเดียว สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงเอง พอวันหนึ่งที่มาอยู่ตรงนี้ เป็นสิ่งที่อยากจะตบหน้าตัวเองมาก มึงทำไปทำไม มันอยู่ในจุดที่แบบอยากเป็นที่รักของสังคม จนใช้ตังผิดประเภท ประโคมทุกอย่างเพื่อให้คนมารวมๆที่จุดหนึ่ง เพื่อให้คนตะโกนใส่หูเราบอกว่า รักนะ เก่งมากๆ การที่คุณร่ำรวยและประสบความสำเร็จ แล้วซื้อของตอบแทนตัวเองจากความเหน็ดเหนื่อย อันนี้คือแรงบันดาลใจ แต่การที่คุณซื้อมาถมตัวเองก็คือควาย ตอนที่หลงหลงพี่หอมยังเอาไม่อยู่เลย